เห็นข่าวที่เพื่อนส่งมาให้หลังไมค์นี่แอดตกใจเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวหมวยขวัญใจแอดในยุคนั้นแบบนี้ ต้องรีบลนลานเปิดเข้าไปดูเนื้อหาข้างในด้วยใจที่เต้นไม่เป็นสัมก่อนที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อได้อ่านข่าวจนจบ เพราะในเนื้อข่าวจริงๆ มันไม่ได้หมายถึงน้องไดของเรากำลังลำบากจนต้องขายข้าวขายของเก่าๆที่มีอยู่ เพื่อที่จะได้หาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ที่ใครได้เห็นพาดหัวข่าวผ่านๆก็คงคิดว่าเธอคงมีชะตากรรมเหมือนนักแสดงท่านอื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่มีข่าว คือตกอับ ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ชีวิตกำลังลำบากสุดๆ หลายคนที่เห็นข่าวถึงขั้นขอเบอร์บัญชี เพื่อโอนเงินช่วยเหลือกันเลยทีเดียว ก่อนที่สาวหมวยของเราจะออกมาบอกว่าช้าก่อน เธอไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น เพราะเธอทำงานอยู่ในวงการมาตั้งแต่อายุ 13 ปี เงินทองก็มีเก็บอยู่พอสมควร แต่ที่ประกาศขายของเก่าๆ ก็เพราะไม่อยากเอาเงินเก็บที่มีออกมาใช้เท่านั้นเอง เพราะในสถานการณ์โควิดทำให้งานอีเวนต์ งานพิธีกรที่เธอเคยมีหายไปหมด เมื่อไม่มีรายรับอะไรเลยนานๆเข้า เงินที่มีก็ใช้จ่ายไปจนหมด และทำท่าว่าจะต้องเริ่มแคะกระปุกหมูทองคำออกมาใช้จ่ายแน่ๆ อย่ากระนั้นเลย เธอยังมีข้าวของเครื่องใช้สมัยที่ทำ production house อยู่มากมาย ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ใช้เพราะเลิกทำบริษัทไปแล้ว ของที่เธอจะขายก็มีทั้ง MacBook Pro 4 เครื่อง iMac 3 MacBook Air 2 iPad 3 มือถือสำรองอีก 8 เครื่อง กล้อง เลนส์ โดรน ไวเลส ชุดไฟสตูดิโอ และอื่นๆ อีกมากมาย เรียกว่าถ้าขายหมดนี่ก็ได้เงินมาเป็นล้าน ไม่ต้องไปแคะกระปุกเอาเงินเก็บมาใช้ให้ใจหาย เธอบอกว่าเธอไม่ได้ลำบาก เธอแค่งกเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของสาวไดเห็นข่าวนี้แล้วก็ไม่ต้องตกอกตกใจไป เธอไม่ได้ตกอับหรือลำบากอะไร แค่อยากขายของที่ไม่ได้ใช้เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในช่วงโควิดนี้เท่านั้น เธอยังสวยและรวยเหมือนเดิม อันนี้น้องไดไม่ได้พูด แอดใส่สีตีไข่เอาเอง ชั่วโมงนี้ไม่ต้องห่วงไดห่วงตัวพวกเราเองก่อนก็แล้วกัน เมื่อเช้าเป็นไงบ้าง มีใครได้ชัยชนะกับการลงทะเบียนเราชนะบ้างหรือเปล่า ใครได้แอดก็ดีใจด้วย ถ้าใครไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันเด้อ